ผลงานที่เป็นเลิศ Best Practice เรื่องการพัฒนาทักษะสมอง อี เอฟ ผ่านการเล่นเกมการศึกษา ยาเสพติดตัวร้าย เพื่อป้องกันพฤติกรรมเสี่ยงในเด็กปฐมวัย โรงเรียนมารีวิทยา จังหวัดศรีสะเกษ สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดศรีสะเกษ สำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการศึกษาเอกชน กระทรวงศึกษาธิการ ปัจจุบัน ปัญหายาเสพติดเป็นภัยใกล้ตัวที่ส่งผลกระทบทั้งต่อบุคคล ครอบครัวและสังคม สิ่งที่หลายคนอาจไม่รู้คือ พฤติกรรมเสี่ยงเหล่านี้เกี่ยวข้องโดยตรงกับทักษะสำคัญของสมองส่วนหน้า หรือที่เรียกว่า ทักษะ อี เอฟ Executive Functions ในเด็กที่ขาด อี เอฟ จะทำให้เกิดพฤติกรรม เช่น ขาดการยั้งคิด ขาดแรงจูงใจในการทำงาน หรือทำสิ่งต่างๆ ให้สำเร็จตามที่คาดหวัง และขาดทักษะในการคิดตัดสินใจ เด็กจะเสี่ยงต่อการถูกชักจูงได้ง่าย รวมถึงการทดลองใช้ยาเสพติด ซึ่งนับเป็นสิ่งที่อันตรายที่สุดที่ไม่อยากให้เกิดขึ้น อี เอฟ คืออะไร ทำไมสำคัญ ทักษะสมองส่วนหน้า Executive Functions คือทักษะการทำงานของสมองที่ทำหน้าที่เหมือนผู้จัดการของสมอง คอยทำหน้าที่ควบคุมความคิด อารมณ์ การวางแผนและการตัดสินใจของเรา ไม่ว่าจะเป็นทักษะการยับยั้งชั่งใจ ความจำเพื่อการใช้งาน ความคิดยืดหยุ่น การวางแผนและแก้ปัญหา และการกำกับตนเอง เด็กที่มี อี เอฟ ดี จะมีสมาธิ จัดการงานได้เป็นขั้นตอน และเรียนรู้สิ่งต่างๆ ได้ดี ส่วนเด็กที่ อี เอฟ ไม่ดี จะวอกแวกง่าย ควบคุมอารมณ์ไม่ได้ และเสี่ยงต่อพฤติกรรมไม่เหมาะสม รวมถึงการเข้าไปเกี่ยวข้องกับสิ่งยั่วยุต่างๆ สถานการณ์ปัจจุบันของเด็กปฐมวัย ในสถานการณ์ปัจจุบันจะพบว่าเด็กปฐมวัยจำนวนมากมีพัฒนาการไม่สมวัยหรือถดถอย ขาดสมาธิ วักแวกง่าย บางรายมีอารมณ์รุนแรงหงุดหงิด เนื่องจากการเข้าถึงสื่อออนไลน์ เกม และการใช้โทรศัพท์มือถือ ทำให้เห็นแบบอย่างพฤติกรรมจากสภาพแวดล้อมที่ไม่เหมาะสม ดังนั้น การที่จะส่งเสริมให้เด็กมีพัฒนาการที่สมวัย และมีการพัฒนาทักษะสมองส่วนหน้าอย่างต่อเนื่อง ครูผู้ดูแลเด็กจึงจำเป็นต้องจัดกิจกรรมที่ช่วยเสริมทักษะ อี เอฟ อย่างจริงจัง เพื่อให้เด็กเติบโตอย่างมีคุณภาพ และมีภูมิคุ้มกันต่อพฤติกรรมเสี่ยงในอนาคต ที่มาของ Best Practice จากสถานการณ์ปัญหาที่พบ ครูจึงได้ออกแบบนวัตกรรมเกมการศึกษา ยาเสพติดตัวร้าย เพื่อพัฒนาทักษะสมอง อี เอฟ ของเด็กปฐมวัย ผ่านการเล่นเกมที่สนุก เข้าใจง่าย และเหมาะสมกับวัย พร้อมทั้งปลูกฝังความรู้เกี่ยวกับโทษของยาเสพติด และการป้องกันตนเอง วัตถุประสงค์ของผลงาน วัตถุประสงค์ของ Best Practice นี้มี สอง ประการ หนึ่ง เพื่อพัฒนาทักษะสมอง อี เอฟ ของเด็กปฐมวัย โดยใช้เกมการศึกษายาเสพติดตัวร้าย สอง เพื่อให้เด็กมีความรู้พื้นฐานในการป้องกัน และแก้ไขปัญหายาเสพติดได้อย่างถูกต้อง กระบวนการดำเนินงานโดยใช้ พี ดี อาร์ ดังนี้ P Plan การวางแผน ศึกษาปัญหา เก็บข้อมูลพฤติกรรมเด็กที่มีความเสี่ยงต่อการติดเกม โทรศัพท์ หรือพฤติกรรมไม่เหมาะสม วิเคราะห์ข้อมูลเพื่อเตรียมออกแบบสื่อ D Do การปฏิบัติ ออกแบบเกมการศึกษาโดยใช้เกมบิงโกยาเสพติดตัวร้าย ที่เข้าใจง่าย สีสันสวยงามเหมาะกับวัยเด็ก จัดทำแผนการจัดประสบการณ์ และลงมือจัดกิจกรรมจริง โดยมีครูคอยให้คำแนะนำ R Review การทบทวน ให้เด็กทบทวนสิ่งที่ได้เรียนรู้ สะท้อนความสามารถของตนเอง เปรียบเทียบแผนกับการปฏิบัติ และให้ครูสังเกตพฤติกรรมระหว่างการทำกิจกรรม ผลลัพธ์เชิงประจักษ์ ผลการดำเนินงานพบว่า พัฒนาทักษะสมอง อี เอฟ ก่อนทำกิจกรรมอยู่ที่ หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ หลังทำกิจกรรมเพิ่มขึ้นเป็น แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพิ่มขึ้นถึง ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ผลที่ได้จากการดำเนินกิจกรรมเกมการศึกษาคือ เด็กมีสมาธิมากขึ้น คิดเป็นขั้นตอน สามารถแก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้ดี และทำกิจกรรมร่วมกับผู้อื่นได้ดีขึ้นอย่างชัดเจน เด็กยังเข้าใจโทษของยาเสพติดมากขึ้น และสามารถบอกวิธีหลีกเลี่ยงสิ่งเสพติดได้อย่างถูกต้อง ประโยชน์ที่ได้รับ จากการจัดกิจกรรมนี้ เด็กได้รับประโยชน์หลายด้าน ได้แก่ หนึ่ง พัฒนาทักษะสมอง อี เอฟ เช่น การรอคอย การควบคุมตนเอง และการคิดไตร่ตรอง สอง ได้รับความรู้เกี่ยวกับโทษของยาเสพติด สามารถแยกแยะสิ่งที่ควรและไม่ควรทำ สาม เกิดความสุข สนุกกับการเรียนรู้ และเปิดใจต่อกิจกรรมใหม่ๆ สี่ มีภูมิคุ้มกันทางคิด สามารถประเมินพฤติกรรมเสี่ยงได้ดีขึ้น ปัจจัยความสำเร็จ ความสำเร็จของนวัตกรรมนี้เกิดจากหลายปัจจัย ได้แก่ สื่อนวัตกรรมเกมที่ออกแบบให้เหมาะสมกับวัย สีสันดึงดูด น่าเล่น การสนับสนุนจากผู้บริหารและโรงเรียน ความร่วมมือจากผู้ปกครองที่ช่วยต่อยอดกิจกรรมที่บ้าน ความสนใจและความตั้งใจของเด็กที่มีส่วนร่วมอย่างเต็มที่ ทำให้เกิดการเรียนรู้และพัฒนาตนเองได้ดีที่สุด บทเรียนที่ได้รับ บทเรียนที่ได้คือ การจัดกิจกรรมต้องมีความหลากหลายและสอดคล้องกับความสนใจของเด็ก กระบวนการที่มีแบบแผนชัดเจน ช่วยให้การดำเนินงานสำเร็จตามเป้าหมาย และกิจกรรมที่เน้นการลงมือปฏิบัติจริง ทำให้เด็กเกิดการเรียนรู้และพัฒนาตนเองได้ดีที่สุด การเผยแพร่ผลงานและการต่อยอด ผลงานนี้ได้เผยแพร่ผ่านหลายช่องทาง ทั้ง Facebook โรงเรียน YouTube กลุ่มไลน์ผู้ปกครองและครูปฐมวัยในเครือข่าย เพื่อพัฒนาทักษะ อี เอฟ ต่อไป นอกจากนี้ยังสามารถต่อยอดสื่อเกมการศึกษาให้ทันสมัยมากขึ้น หรือพัฒนาเป็นชุดสื่ออื่น ๆ เพื่อสร้างการเรียนรู้อย่างยั่งยืน ความสำเร็จของเด็กแต่ละคนไม่ได้สร้างขึ้นมาอย่างง่ายดาย แต่เกิดจากการร่วมมือกันของหลายฝ่ายที่อยู่รอบตัวเด็ก นวัตกรรมเกมการศึกษายาเสพติดตัวร้าย ไม่เพียงช่วยให้เด็กเข้าใจโทษของยาเสพติด แต่ยังเป็นเครื่องมือสำคัญในการสร้างภูมิคุ้มกันทางใจ ผ่านการเสริมทักษะสมอง อี เอฟ ซึ่งเป็นรากฐานสู่การเรียนรู้ การฝึกที่จะปฏิเสธ การควบคุมตนเอง และการใช้ชีวิตอย่างมีคุณภาพในอนาคต นี่คือก้าวเล็กๆ ที่จะนำไปสู่ความเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ เพื่อให้เด็กปฐมวัยเติบโตอย่างเต็มศักยภาพ และมีคุณภาพ โรงเรียนมารีวิทยา ตั้งใจเป็นอย่างยิ่งที่จะเป็นสถานศึกษา ซึ่งหล่อหลอมเด็กทุกคน ให้เป็นเด็กที่เก่ง ดี และมีความสุข เปี่ยมด้วยคุณธรรมและจริยธรรม เติบโตเป็นพลังแห่งความดีแก่สังคมและประเทศชาติสืบไป
ฟ้าขาวโบกสะบัด เด่นชัดมารีวิทยา รวงข้าวมงกุฎงามตา นี่แหละคือตราของเรามอวอ